โอ้ น้อ โอ้ เด้ น้อย ลอยน้อยบ่าวไทยไกเอ้ย โอ้เด้ พอแต่เหลียวเห็นหน้า อยากว่าจะถามข่าวเดละคำ ถามข่าวชายยอดแก้ว ทางพี่คอยอยู่ดีแน่บ่ ลอยน้อยบ่าวไทยไกเอ้ย โอ้เด้ คันว่าทางพะวันน้องกะพอแห้งหุ่นมาก คือดังต้นดอกไม้ละดอยกว้างแค่พะนอม คำเอ๋ย ฝนมีมาห้ำเหอละตายเสสุนเป่า บ่มีใดอยู่ยังเสตายค้างแค่ดอยแล้ว โอ้เด้ โอ้เด้ อ้ายเอ้ย ใจเอ้ย น้องอยากถามข่าวอ้าย น้องอยากถามข่าวกูคำหนึ่ง ถึงหัวเฮือนยังคอยอยู่ดีบ่ ใจเอ้ย หรือว่ามีผู้ตัดหาสัน หรือว่ามีผู้ฟันหาแก้ว สิตายแล้วตั้งแต่เหิงบ่นอคำเอ้ย น้องเอ้ย โอ้เด้อ้ายเอ้ย โอ้เด้อ้ายเอ้ย น้องนี่แล้วคือดังแมวน้ำเสือ มักหอยนาหน้าต่ำๆ เด้น้อง ย่านพี่ต่ำถืกต้องกะตายท้องคนละน้อง คำเอ๋ย เป็นเพราะกุศลสร้างปางหลังมาหนาวจองบ่นอ กองกันบุญน้องมีเคยก่อไว้ เว้นหากใส่เจ้าส่งมา ใจเอ๋ย สำเพาะโศกากิ่ง คือสิ่งถือกะตายใส่ของ คนมีแก่ตัวน้องแม่นส่วนจังแล้ว คำเอ๋ย น้องฮักหวังเอาแล้ว หวังเอาชายมาซ้อนเสือ คำเอ๋ย เสือสางคันว่ามาขีดขัน ตันไว้ว่าละไปละน้อง ใจเอ๋ย หรือว่ามี ภูเขามาขวาง ขวางทางบ่น้องย่าง สิระเบิดผามัง สิระเบิดผามัง กะมาพี่ห่วมพี่เสยแล้ว โอ้น้อยเอ้ย โอ้เด้อ้ายเอ้ย น้องนี้แล้วนกเขาอยู่ตุ้ม สิเหงาหวมทนทุกข์เดลาย แม่นละงอยคอนเงินคอนคำ อ้ายเอ้ย ยังมีลืมนอไปไหม ใจประสงค์สร้างกลางดง น้องกะว่าแม่นทงเดลาย ใจประสงค์เฮ็ดนาฮ่วมเจ้า จังคอนกาแข่งฝนสายแน่นบนน้องเอ้ย
แล้วกูซอยอยู่บ่
โอ้ น้อย โอ้ย น้อยเอ้ยน้อย หลับเลือกะตาเบอแม่เจ้าแพงเอ้ย น้องเอ้ย โอเดน้องมาเสได้เด เสได้บ้านห่างบ้าน บ้านผาทางนอกไกลเดียวเดลาย ใจเอ้ย คันเจ้าเที่ยวมาหลิ้น เสือกินยานเพิ่นซาบ่นอ ลอยน้อยบ่าวไทยไก่เอ้ย คำเอ้ย เสือกินงัวกินควายเพิ่นสะเขือ เสือกินอายเพิ่นสะไก่บ่นอคำเอ้ย น้องเอ้ย โอเดน้องนี่แล้ว ย่านแต่อ้ายนั้นแล้ว ตัวให้น้องนี่ล้มตกสนมวางยาง เฮอเป็นหางเจ้าลายเธอ คำเอ้ย สาดที่แนวดอกเด้อ มันมีบานอยู่ต้น สาวนางน้องมีเสือคน คำเอ้ย มันหักจนใจเค้น แสนละทมน้องเอาอัง น้องหักยังยังให้หาอ้ายมีขาดสาย คันน้องตายน้องมีตายย้อนไข้ คันวัดไอเป็นหอบ คำเอ้ย ตายย้อนความ คันละคิดฮอดอ้าย น้องตายถิ่มเจ้าอีหลี บุญบ่มีเขานี่ จากกันมีได้ฮ่วมบ่นอ ความเฮาเว้าแต่เขาจนเฒ่ากระทั่งปายเดละใจ คำเอ้ย เจ้ายังใหญ่ความเว้า สิเอานางอยู่นำนำ คำเอ้ย คำใดใดอ้ายก็เว้าต่อน้อง น้องก็เว้าต่ออ้าย ให้หายของคุณมอง ใจเอ้ย คันเครือเจียกบ่มาของ เครือน้ำของมีมาจอง คันว่าน้องและอ้าย ความเว้าว่าของกัน หันไม่มาแต่น้อง โอ้เด้ไอเอ้ย ลอยน้อยบ่าวผู้ไทยเอ้ย คำเอ้ย น้องนี่แล้วแสนที่เทโลกันกะสันแดดินดันดัน มือหนึ่งนั้นน้องกันฝันเห็นหน้า มื่นตามาคันเห็นตั้งแต่เพิ่นเดละชาย คำเอ้ย พออยากหลบอยู่เรื่อย พออยากหลับอยู่เรื่อย สิเห็นอายอยู่โคยามแล้ว
สอนเด้
โอเดน้องนี่แล้ว คือดังกาดำปีงห้อยต่อกินข้าวบาด ชายใดเดสิมาคิดสลาดหู บายเข้าไว้ใส่ต่อละนอ ย่านบ่สมไดเด ย่านบ่สมเพิ่นกษัตริย์ไทย เฮือนสูงเสาเสียนเจ้าเด ย่านมีสมเพิ่นผ้าเพิ่นอายเจ้านุ่งทรง โอ้ยคำเอ้ย เพิ่นทั้งหลายคันละว่าเมาเหล้า สองคนเฮากะพัดเมานำทาบ่นอ เพิ่นทั้งหลายเบื่อโงน เฮานี่พัดเบื่อสารบ่นอ ปานเลอเดจังละได้เขาผ้าขวัญป้อนไข่หน่วย มือขวาป้อนไข่อาย ละมือซ้ายป้อนไข่นางอายเอ้ย โอ้ย ลอยน้อยบ่าวผู้ลาวเอ้ย โอ้ย มือหนึ่งนั้นน้องก็เลี้ยวไปกำอุดรคำเอ้ย ป่ามันมืดจุ่มกุม เห็นแต่ป่าไม้หุ่มทางบ้านบ่าวพี่สาย ใจเอ้ย เออ น้องไปนั่งท่ากลางดงนอนผัดย่านสัตว์ป่าเอ้ย เออ น้องไปนั่งท่ากลางดงน้องผัดย่านสัตว์ป่าละนา ใจเอ้ย คันว่าไปนั่งท่าคันกลางบ้านย่านเพิ่นเห็นเย็นทางเมือง โอ้ย ลอยน้อยบ่าวไทยไก่เอ้ย คำเอ้ย คันว่าเดือนสามคอยแม่นเพิ่นอ คันละพาน้องเขา น้องเล่าหลอดป่าเล่าไปนอน ใจเอ้ย คันว่าเดือนสี่คอยแม่นเพิ่นเด้อ คันละพาน้องเขา คันว่าโคกป่าเป่าพาน้องแย่มดแดงได้คำแพงเอ้ยนอ คำเอ๋ย แสงตะวันลงคอย สองคนเฮาจึงกราบเท้าเด้ลาย ใจเอ๋ย คันว่าคำม้อยๆ คันมาพอสำนี้ อีนางอ้อยอ้อยอิน เฮอน้องเปิงปินนา ไปจาเว้าต่อผู้เลินนอ ใจเอ๋ย เฮอน้องส้มอันใดเด้ เฮอนางส้มดอกไม้อันใดเด้ละคือกิน ใจเอ๋ย เฮอน้องส้มผืนผ้าแพรสบายตั้งกินละเป็นบ่ คำเอ๋ย มันมีหายโศกหอน นอนได้มีอิ่มตานาคำแพงน้องเอ๋ย เออน้อยเอ๋ย ลอยน้อยบ่าวไทยไก่เอ๋ย โอ้เด้ คันว่าน้องนี่แล้ว โยติกาก่อนบัน ลำผู้ไทยไว้นี่ก่อน คันแม่นตอนหน้าพุ้นจังฟังแล้วว่าต่อไป บ่อยากไกลสะแล้ว ไกลกันมันพันห่างละน้อง โอ้เด้ นับแต่มื้อสิได้ไกลไปแล้ว หัวมันแก้วสิได้เอิ้นสั่งให้เนาะละเจ้า ฝูงหมู่ไทยพี่น้องสิลงเอิ้นสั่งหมู่ลาว โอ้ย นับแต่คราวไกลเยินเดินตามทางไปเปลี่ยวๆ ไปคนเดียวดอกอ้าย บ่มีผู้อยู่ข้างอีนางน้องก็ยังไป นับแต่มื้อสิได้ไกลไปแล้ว หัวเอ้ยเอ้ย สิไกลฟัง คำเอ๋ย ดอกสะมังคันสิไกลจากต้น คนสิให้ว่าต่อกัน หันไม่มาเอ้ย โอ้ น้อ โอ้ เด้น้อย ลอยน้อยบ่าวไทยไก่เอ้ย โอ้เด้ พอแต่เหลียวเห็นหน้า อยากว่าจะถามข่าวเดละคำ ถามข่าวชายยอดแก้ว ทางพี่คอยอยู่ดีแน่บ่ ลอยน้อยบ่าวไทยไก่เอ้ย โอ้เด คันว่าทางพะวันน้องกะพอแห้งหุ่นมาก คือดังต้นดอกไม้ละดอยกว้างแค่พะนอม คำเอ๋ย ฝนมีมาห้ำเหอละตายเสียสูญเป่า บ่มีใดอยู่ยังเสียตายค้างแค่ดอยแล้ว โอ้เด โอ้เด อ้ายเอ้ย ใจเอ้ย น้องอยากถามข่าวอ้าย น้องอยากถามข่าวกูคำหนึ่ง ถึงหัวเฮือนยังคอยอยู่ดีบ่ ใจเอ้ย หรือว่ามีผู้ตัดหาสัน หรือว่ามีผู้ฟันหาแก้ว สิตายแล้วตั้งแต่เหิงบ่นอคำเอ้ย น้องเอ้ย โอ้เด้อ้ายเอ้ย โอ้เด้อ้ายเอ้ย น้องนี่แล้วคือนางแมวน้ำเสือ มักหอยนาหน้าตำตำเด้น้อง ย่านพี่ตำถืกต้องกะตายท้องคนละน้อง คำเอ๋ย เป็นพวกกุศลสร้างปางหลังมาหนาวจองบ่นอ กองกันบุญน้องมีเคยก่อไว้ เว้นหักใส่เจ้าส่งมา ใจเอ๋ย เอ้ย ซ้ำเพราะโศกากิ่ง คือสิ่งถือกะตายใส่คอย คนมีแก่ตัวน้องแม่นส่วนจังแล้ว คำเอ๋ย น้องฮักหวังเอาแล้ว หวังเอาชายมาซ้อนเสือ คำเอ๋ย เสือสร้างคันว่ามาขีดขัน ตันไว้ว่าละไปละน้อง ใจเอ๋ย หรือว่ามีภูเขามาขวาง ขวางทางบ่น้องย่าง สิระเบิดผามัง สิระเบิดผามัง กะมาพี่ห่วมพี่เสยแล้ว โอ้น้อยเอ๋ย โอ้เด้อ้ายเอ๋ย น้องนี้แล้วนอกเขาอยู่ตุ้ม สิเหงาหวมทนทุกข์เดลาย แม่นละงอยคอนเงินคอนคำ อ้ายเอ้ย ยังมีลืมนอไปไหม ใจประสงค์สร้างกลางดง น้องกะว่าแม่นทงเดลาย ใจประสงค์เฮ็ดนาฮ่วมเจ้า จังคอนกาแข่งฝนสายแน่นบนน้องเอ๋ย
แล้วกูซอยอยู่เลย
โอ้ย โอ้ย น้อยน้อยหลับเลือกะตาเบอแม่เจ้าแพงเอ้ย น้องเอ้ย โอเดน้องมาเสได้เด เสได้บ้านห่างบ้าน บ้านผาดห่างนอกไกลเดียวเดลาย ใจเอ๋ย คันเจ้าเที่ยวมาหลิ้น เสือกินยานเพิ่นซาบ่นอ ลอยน้อยบ่าวไทยไก่เอ๋ย คำเอ๋ย เสือกินงัวกินควายเพิ่นสะเขือ เสือกินอายเพิ่นสะไก่บ่นอคำเอ๋ย น้องเอ๋ย โอเดน้องนี่แล้ว ย่านแต่อ้ายนั้นแล้ว ตัวให้น้องนี่ล้มตกสนมวางยาง เฮอเป็นหางเจ้าลายเธอ คำเอ๋ย สาดที่แนวดอกเด้อ มันมีบานอยู่ต้น สาวนางน้องมีเสือคน คำเอ๋ย มันหักจนใจเค้น แสนละทมน้องเอาอัง น้องหักยังยังให้หาอ้ายมีขาดสาย คันน้องตายน้องมีตายย้อนไข้ คันวัดไอเป็นหอบ คำเอ๋ย ตายย้อนความคันละคิดฮอดอ้าย น้องตายถิ่มเจ้าอีหลี บุญบ่มีเขานี่ จากกันมีได้ฮ่วมบ่นอ ความเฮาเว้าแต่เขาจนเฒ่ากระทั่งปายเดละใจ คำเอ๋ย เจ้ายังใหญ่ความเว้า สิเอานางอยู่นำนำ คำเอ๋ย คำใดใดอ้ายก็เว้าต่อน้อง น้องก็เว้าต่ออ้าย ให้หายของคุณมอง ใจเอ๋ย คันเครือเจียกบ่มาของ เครือน้ำของมีมาจอง คันว่าน้องและอ้าย ความเว้าว่าของกัน หันไม่มาแต่น้อง โอ้เด้อ้ายเอ๋ย ย ลอยน้อยบ่าวผู้ไทยเอ๋ย คำเอ๋ยน้องนี่แล้วเส้นที่เทโลกันกะสันเดดินดันดัน มือหนึ่งนั้นน้องกันฝันเห็นหน้า มื่นตามาคันเห็นตั้งแต่เพิ่นเดละชาย คำเอ๋ย พออยากหลบอยู่เรื่อย พออยากหลับอยู่เรื่อย สิเห็นอ้ายอยู่โคยามแล้ว
สอนเด้
โอเดน้องนี่แล้ว คือดังกาดำปีงห้อยต่อกินข้าวบาด ชายใดเดสิมาคิดสลาดหูบายเข้าไว้ใส่ต่อละนอ ย่านบ่สมไดเด ย่านบ่สมเพิ่นกษัตริย์ไทย เฮือนสูงเสาเสียนเจ้าเด ย่านมีสมเพิ่นผ้าเพิ่นอ้ายเจ้านุ่งทรง โอ้ยคำเอ๋ย เพิ่นทั้งหลายคันละว่าเมาเหล้า สองคนเฮากะพัดเมานำทาบ่นอ เพิ่นทั้งหลายเบื่อโงน เฮานี่พัดเบื่อสารบ่นอ ปานเลอเดจังละได้เขาผ้าขวัญป้อนไข่หน่วย มือขวาป้อนไข่อ้าย ละมือซ้ายป้อนไข่นางอ้ายเอ๋ย โอ้ย เอ้ย ลอยน้อยบ่าวผู้ลาวเอ๋ย โอ้ย มื้อหนึ่งนั้นน้องก็เลี้ยวไปกำอุดรคำเอ้ย ป่ามันมืดจุ่มกุม เห็นแต่ป่าไม้หุ่มทางบ้านบ่าวพี่สาย ใจเอ๋ย เออ น้องไปนั่งท่ากลางดงนอนผัดย่านสัตว์ป่าเอ๋ย เออ น้องไปนั่งท่ากลางดงน้องผัดย่านสัตว์ป่าละนา ใจเอ๋ย คันว่าไปนั่งท่าคันกลางบ้านย่านเพิ่นเห็นเย็นทางเมืองเอ๋ย โอ้ย ลอยน้อยบ่าวไทยไก่เอ้ย คำเอ๋ย คันว่าเดือนสามคอยแม่นเพิ่นอ คันละพาน้องเขา น้องเล่าหลอดป่าเล่าไปนอน ใจเอ๋ย คันว่าเดือนสี่คอยแม่นเพิ่นเด้อ คันละพาน้องเขา คันว่าโคกป่าเป่าพาน้องแย่มดแดงได้คำแพงเอ้ยนอ คำเอ๋ย แสงตะวันลงคอย สองคนเฮาจึงกราบเท้าเด้ลาย ใจเอ๋ย คันว่าคำม้อยๆ คันมาพ้อส่ำนี้ อีนางอ้อยอ้อยอิน เฮอน้องเปิงปินนา ไปจาเว้าต่อผู้เลินนอ ใจเอ๋ย เฮอน้องส้มอันใดเด้ เฮอนางส้มดอกไม้อันใดเด้ละคือกิน ใจเอ๋ย เฮอน้องส้มผืนผ้าแพรสบายตั้งกินละเป็นบ่ คำเอ๋ย มันมีหายโศกหอน นอนได้มีอิ่มตานาคำแพงน้องเอ๋ย เออน้อยเอ๋ย ลอยน้อยบ่าวไทยไก่เอ๋ย โอ้เด้ คันว่าน้องนี่แล้ว โยติกาก่อนบัน ลำผู้ไทยไว้นี่ก่อน คันแม่นตอนหน้าพุ้นจังฟังแล้วว่าต่อไป บ่อยากไกลสะแล้ว ไกลกันมันพันห่างละน้อง โอ้เด้ นับแต่มื้อสิได้ไกลไปแล้ว หัวมันแก้วสิได้เอิ้นสั่งให้เนาะละเจ้า ฝูงหมู่ไทยพี่น้องสิลงเอิ้นสั่งหมู่ลาว โอ้ย นับแต่คราวไกลเยินเดินตามทางไปเปลี่ยวๆ ไปคนเดียวดอกอ้าย บ่มีผู้อยู่ข้าง อีนางน้องก็ย่างไป นับแต่มื้อสิได้ไกลไปแล้ว หัวเอ้ยเอ้ย สิไกลฟัง คำเอ๋ย ดอกสะมังคันสิไกลจากต้น คนสิให้ว่าต่อกัน หันไม่มา